ชอบไหมครับบ้านใหม่เปียก โอ้บ้านนุ่มจังเลย นุ่มไหมครับ บ้านนุ่มไหม สำรวจบ้านอยู่เหรอ บ้านใหม่ของเธอ แล้วก็มีวงล้อให้ด้วยนะคะ ไหนมาวิ่งนี้ดิ เปียกมาอย่างงี้ดิ นี่ระเบียงเพิ่งผูกอันนี้เสร็จนะคะ เปียก โชว์ดิ โชว์ดิ เข้ามา อย่าให้เห็นว่าเข้ามานะ <laughs> นี่ เป็นระเบียงเปียกค่ะแม่ชอบมากๆเลย ตีลังกาโชว์เร็ว ดึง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 